ตอนนี้เราก็เสิร์ฟขึ้นโต๊ะเจ้าปลาไสอวน นะครับเดี๋ยวลุงจะมาลองฉีกเนื้อ แล้วก็ทานให้พวกเราดูว่ามันจะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับตอนนี้ลุงยกมาตัวหนึ่งนะครับ พอเรามากินเนี่ยเราจะสังเกตดูว่ามันจะมาแบบตัวแบบนี้เลยนะฮะน่ากินมากแดงหอมแต่หอมเมล็ดข้าวที่ทอดสุกใหม่ๆก็จะมีกลิ่นแบบหอมกรุ่นขึ้นมานี่ครับ กินเล่นก็ได้นะฮะกินเล่นก็ได้นั่งกินเล่นๆเป็น ขนมคล้ายๆกึ่งขนมกึ่งอาหารว่างก็ได้นะครับหรือจะกินกับข้าวสวยถ้ากินกับข้าวสวยนี่แนะนำเลยว่าให้ราดน้ำปลาหรือ โรยด้วยแม็กกี้ก็จะยิ่งเพิ่มความอร่อยนะครับ นี่ฮะเนื้อปลาพอเราเฉี่ยวมา ก็จะน่ากินนะฮะดูนี่เลยนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่นะฮะเนื้อปลาจะน่ากินมากนะครับ คล้ายๆไก่ เค เอฟ ซี เลยแต่เป็นเนื้อปลา กรอบ นอกนุ่มในนะครับนี่ฮะกินละ กรอบมากครับ เรากินเข้าไปเนี่ยความหวานของเนื้อปลาก็จะผสมกับความหวานของเมล็ดข้าวหมัก ที่ผ่านการทอดนะครับ อร่อยมาก นะครับนี่นะดูความอร่อยของเนื้อนะครับ แนะนำนะครับ อย่าพลาดนะครับราคาไม่แพงสองตัวใหญ่ๆสองตัวโตๆเนื้อแน่นๆนะครับ ทอดออกมาแล้วกินได้ทั้งครอบครัวหนึ่งถุงนะครับถุงละสี่สิบบาทนะครับสนใจ ทักไปตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับคุณคณิษฐาสุขการหรือน้องอยู่นะครับ พร้อมส่งนะครับเนื้อปลาได้ขนาดมากนะครับ ยิ่งกินยิ่งมันนะครับแล้วดูนะครับว่าเจ้าเม็ดข้าวนี่ก็กินทานได้นะครับเม็ดข้าวเนี่ยเม็ดข้าวที่ทอดเนี่ย หอมหอมมากนะฮะ อย่าลืมนะครับถุงละสี่สิบบาททักไปเลยนะครับที่น้องอิ๋วนะฮะเบอร์โทรหน้าโพสต์นะครับเบอร์โทรน้องอิ๋วหรือจะทักมาถามลุงก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะประสานงานให้นะครับ อาหารพื้นบ้านทางใต้ที่คุณไม่ควรพลาดครับ อาหารรสเด็ดชนิดหนึ่งนะครับ เป็นปลาไสอวนครับเป็นอาหาร พื้นบ้านเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของทางภาคใต้นะครับวันนี้นี่นะครับห่อหนึ่งก็จะมีสองตัวเนี่ยฮะแล้วก็จะเป็นลักษณะการถนอมอาหารโดยการเอาเนื้อปลาไปคลุกกับข้าวคั่วนะครับแล้วก็จะอยู่ได้นานแล้วก็รักษาอุณหภูมิ เอ่อให้อยู่ในภูมิที่พอเหมาะก็จะเก็บได้นานพอสมควรวันนี้เอ่อก็ ทางน้องสะใภ้ก็ส่งมาให้ห้าห่อเนี่ยนี่ฮะห้าห่อ เนี่ยนะห้าห่อนะครับผมแล้วก็นี่ดูนี่เลยเนื้อแน่นๆนะครับห่อละสามตัวห่อละสามตัวถึงห่อละสองตัวนะครับมาแบบนี้พอมาแบบนี้เราก็ตักเนี่ยเราก็ตัก เนี่ยเราตักนะตักพอตักเสร็จแล้วเนี่ยฮะ พอตักเสร็จเนี่ยดูนะครับเราก็ตั้งน้ำไฟ ไฟอ่อนๆนะ ตั้งไฟอ่อนๆแล้ววิธีการทอดเราอย่าให้ไฟ ไฟแดงเด็ดขาดถ้าไฟแดงมันจะไหม้นะครับการทอดปลาไสอวนเนี่ยเราจะทอดแบบ แบบว่าให้มันพอแดงๆอย่าให้ดำถ้าดำมันแสดงว่าไหม้แล้วนี่ครับเราก็ใส่ไปนะครับนี่หนึ่งตัวเนี่ยดูความนี่ฮะดูนะครับจะมีเนื้อข้าวติดมาด้วยจะมีเนื้อข้าวติดมาด้วยนะ แล้วก็จะกินได้หมดเลยนะครับ นี่เราใส่ลงไปเนี่ยฮะใส่แบบนี้ ครับ เราใช้เวลาแล้วเราก็ต้องต้องต้องให้เวลาเขานะครับต้องให้เวลาเขาล่างนะครับเราดูที่ด้านล่างนี่นะ ด้านล่างเขาจะเริ่มแดงแล้วนะครับ เนี่ยเขาจะเริ่มแดงแล้วเห็นไหมเขาจะเริ่มมีสีแดงๆก็จะเป็นข้าวแล้วใช้เวลาในการทอดครั้งประมาณเกือบเกือบสิบนาทีต่อชุดเพราะฉะนั้นถ้าจะกินของอร่อยต้องอดทนนะครับต้องอดทน กินได้ทุกส่วนนะครับเม็ดข้าวเอยหางเอยเนื้อก้างอะไรมันก็จะ กรอบอ่อนหมดเลยนะครับเราดูที่ด้านล่างนี่นะ ด้านล่างเขาจะเริ่มแดงแล้วนะครับ เนี่ยเขาจะเริ่มแดงแล้วเห็นไหมเขาจะเริ่มมีสีแดงๆก็จะเป็นข้าวแล้วเดี๋ยวเรารออีกประมาณสักสองนาทีเราก็จะทำการพลิกตัวปลาเพื่อจะแปลตัวปลาไปทอดอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ปลาก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับมาดูปลาไสอวนหลังจากที่ทอดเสร็จนี่ครับตามมาเลยตามมาเลยนะครับนี่ นี่ฮะเนื้อปลามาดูนี่เลยนะครับพอเราเอาขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าตัวปลาจะมีลักษณะการแดงน่ากินแบบนี้นะน่าทานแบบนี้นะครับเราก็เอาเนื้อปลาใส่ในที่กรองน้ำมันไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้น้ำมันเด็ด นี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะนี่ทีนี้น้ำมันก็จะเด็ดนะครับนี่เราก็ให้น้ำมันมันหยดเต็มที่แล้วเราก็ไว้ในนี้นะครับสักประมาณ หนึ่งถึงสองนาทีน้ำมันก็จะจะเด็ดจะเด็ดน้ำก่อนที่เราจะเสิร์ฟนี่เราจะสังเกตว่านี่พวกนี้นะพวกนี้กินได้หมดนะครับกินได้หมดปลาก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับมาดูปลาไสอวนหลังจากที่ทอดเสร็จนี่ครับตามมาเลยตามมาเลยนะครับนี่ นี่ฮะเนื้อปลามาดูนี่เลยนะครับพอเราเอาขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าตัวปลาจะมีลักษณะการแดงน่ากินแบบนี้นะน่าทานแบบนี้นะครับเราก็เอาเนื้อปลาใส่ในที่กรองน้ำมันไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้น้ำมันเด็ด นี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะนี่ทีนี้น้ำมันก็จะเด็ดนะครับนี่เราก็ให้น้ำมันมันหยดเต็มที่แล้วเราก็ไว้ในนี้นะครับสักประมาณ หนึ่งถึงสองนาทีน้ำมันก็จะจะเด็ดจะเด็ดน้ำก่อนที่เราจะเสิร์ฟนี่เราจะสังเกตว่านี่พวกนี้นะพวกนี้กินได้หมดนะครับกินได้หมดตอนนี้ก็มาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะพร้อมรับประทานแล้วนะครับเราก็จะเดินขึ้นโต๊ะแล้วเราก็จะมีผัก บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ กินกับกระหล่ำปลีอ่าเกเลียนเกเอียนนะครับ นี่นะครับดูนะ เรา เนี่ยความน่ากินของปลาไสอวนนี่นะครับนี่เสิร์ฟขึ้นไปหนึ่งตัว นะครับสวยไหม น่าทานไหมครับ นี่เลยนะครับแล้วก็ นี่นะครับ สองตัวมีผักแตงแต่สุดท้ายเราก็โรยหน้าด้วยเจ้าผงนี้กินได้หมดเลย นะครับนี่ ตอนนี้ลุงก็ ทำเสร็จแล้วจานหนึ่งปลาไสอวนทอดนะครับพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะหน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ถ้าสนใจสั่งไปได้นะครับอยู่ที่โพสต์นี้เลยนะครับ ที่คุณกนิษฐาสุการนะครับ